ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะและอีกเช่นเคยนะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยได้ทรงมีดำรินะคะ ให้ดูแลทุกสุขของประชาชนชาวไทยค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณวิทยาเติมต้นหัวหน้าโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้คุณวิทยาอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หัวหน้าคะอยากจะให้ช่วยเล่าถึงประวัติแล้วก็เรื่องราวความเป็นมาของทางโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลแห่งนี้ค่ะว่ามีต้นกำเนิดอย่างไรอะคะ
ครับ ต้นกำเนิดเนี่ยคือโครงการของผมนี่เป็นโครงการของสมเด็จพระพันปีหลวง
ค่ะ
นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยสักปีสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยครับ คือทางพระพันปีหลวงเนี่ยจะเสด็จมาทรงงานที่ภาคเหนือบ่อยๆนะครับ คือทุกปีเนี่ยจะเสด็จไปที่ศูนย์ปฏิบัติการนางนอนตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยทุกปี แล้วก็ไปเยี่ยมชาวบ้านเยี่ยมเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่แล้วชาวบ้านที่อยู่ในโครงการบ้างบิแล้วก็อยู่ในพื้นที่ นี่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็เช่นเคยพระองค์ท่านก็นั่งฮอผ่านจากเชียงใหม่ภูพิงพระตำหนักภูพิงนะครับ
อืม ค่ะ
นั่งฮอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้มันก่อนที่จะถึงศูนย์นางนอนเนี่ยมันต้องผ่านอำเภออมก๋อย
ค่ะ
พอผ่านไปเสร็จปุ๊บทีนี้มันมีดอยแบแลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันก็โดนชาวบ้านเขาถางไร่เนาะ
อืม ค่ะ
ถางเพื่อทำข้าวไร่บุกรุกไปเป็นหย่อมๆคือมันเยอะมากพระองค์ท่านก็ว่าเอ๊ะถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยอำเภออมก๋อยเนี่ยอาจจะไม่มีน้ำกิน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราป่าหมดเราไปพื้นที่เกษตรทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
อาจจะทำให้ไม่มีที่กักเก็บน้ำชาวบ้านจะเอาน้ำที่ไหนแล้วก็ตัวอำเภอตัวอะไรนี่น้ำนี่จะพอในหน้าแล้งไหม
อืม
นะครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านก็เลยตรัสหลังจากที่เสด็จเนี่ยตรัสว่าอยากให้หน่วยงานราชการในพื้นที่คือโครงการพระดำริเราเนี่ยเราจะทำงานแบบบูรณาการคือใครถนัดด้านไหนก็ทำด้านนั้น
อืม
สมมติกรมพัฒนาที่ดินก็มีหน้าที่ก็พัฒนาดินฟื้นฟูดินนะครับทำนาขั้นบันไดนะครับส่วนชลประทานก็ทำที่กักเก็บน้ำกรมวิชาการเกษตรก็จะทำพวกพืชเกษตรพวกกาแฟส่วนพวกป่าไม้อย่างกรมกรมอุทยานคือเป็นเจ้าของพื้นที่สมัยก่อนมันไม่ได้แยกกรมก็คือดูแล
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เรื่องกฎหมายเรื่องข้อผ่อนปลนระเบียบใดๆต่างๆคือในป่านี้กฎหมายมันเป็นป่าสงวนนะครับ
ค่ะ
เรามีป่าไม้เราทำอาจจะถูกใจชาวบ้านอาจจะไปผิดกฎหมายทีนี้คือถ้าเจ้าของพื้นที่มาอยู่เนี่ยรู้กฎหมายรู้อะไรแล้วว่าอ๋อควรจะทำที่ตรงนี้ตรงนี้ทีนี้เมื่อเจ็ดมีนาคมสองพันพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อืม
เนี่ยก็เลยมีการจัดตั้งสถานีเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลตามพระราชดำริของพระพันปีหลวง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือมันเหมือนวิสัยทัศน์ที่ท่านให้พระราชดำริก็คือให้หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยมาร่วมกันแก้ปัญหาให้ชาวบ้านโดยนำพื้นที่ที่ชาวบ้านบุกรุกเป็นหย่อมๆมาทำการเกษตรให้ถูกวิธี
อืม อืม
และสกัดกั้นการบุกรุกไม่ให้ขึ้นไปบนดอยแบแล
ค่ะ
พร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตควบคู่ไปด้วย
อืม
นี่คือปฐมบทแรกที่มันเกิดตอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
วัตถุประสงค์เนี่ยมันจะมีอยู่สามข้อ
อืม
ก็คือข้อที่หนึ่งทดลองสาธิตปลูกไม้มีค่าทางเศรษฐกิจบนพื้นที่สูง
ค่ะ
ข้อสองก็คือให้ราษฎรมีส่วนร่วมเพื่อที่จะได้ทำการเกษตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ
อืม
ข้อสามเนี่ยเพื่อสกัดกั้นการบุกรุกทำลายป่าบนดอยแบแลคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับดอยแบแลเนี่ยมีหมู่บ้านเป้าหมายอยู่สามบ้าน
ค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านขุนอมแฮดนอกขุนอมแฮดในและผาอัน
อืม
หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยง
อืม
คือลักษณะการใช้พื้นที่ของกะเหรี่ยงเนี่ยคือเขาจะทำไร่หมุนเวียน
ค่ะ
เคยเห็นไหมครับคือไร่หมุนเวียนเนี่ยสมมุติว่าปีนี้เขาทำตรงนี้อีกปีนึงเขาก็จะทำเขาก็จะไหลหมุนไปเรื่อยๆมันก็เหมือนแบบคือมันเป็นป่าแต่ว่ามันก็เป็นหย่อมตรงที่หมุนเวียนเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับโดยโดยรอบหมุนเวียนเนี่ยเขาจะมีรอบอยู่เจ็ดครั้งคือหมายความว่าในหนึ่งครัวเรือนเนี่ยเขาจะมีไร่หมุนเวียนของเขาเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดแปลง
ค่ะอืม
ก็จะหมุนเวียนสมมุติเนี่ยอย่างราษฎรทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบสามครัวเรือน
อืม
ก็คือคูณเจ็ดไปเลยว่าเขาจะมีแปลงก็คือประมาณ
โอ้
หนึ่งพันหกร้อย กว่าแปลงแปลงหนึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ห้าไร่
โอ้ ค่ะ
ก็คือเขาหมุนเวียนประมาณ แปดพัน กว่าไร่รอบของพื้นที่ของเขานะครับหมุนหมุนไปเจ็ดคือปีนี้ทำตรงนี้ปีหน้าทำตรงนี้ไม่ได้ทำขายนะแค่นี้เขาทำเพื่อที่จะพอกินเฉยๆนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือพื้นที่ของตรงนี้แล้วก็ชาวบ้านไปทำตรงนี้พื้นที่ดำเนินการเนี่ยคือผมจะแบ่งเป็นสองเฟสเนาะเพราะผมเป็นหัวหน้าคนที่สองคนแรกเขาเป็นตั้งแต่ปีสี่ห้าจนถึงปีห้าห้านะครับของผมเนี่ยเป็นตั้งแต่ปีห้าห้าจนมาถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คืออย่างนี้คือเฟสแรกเนี่ยพื้นที่ดำเนินการเปิดโครงการแรกนี่มีพื้นที่ดำเนินการเนี่ยมี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบสี่ ไร่
ค่ะ
พื้นที่มันครั้งแรกนะครับในสามหย่อมบ้านบ้านขุนอมแฮดนอกขุนอมแฮดในมาคือได้ป่าคืนเนี่ยจากที่คุยเมื่อกี้ป่าหมุนเวียนไร่เนี่ยได้ป่าคืนในในเฟสเนี่ยตอนปีห้าสี่เนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ไร่
อืม
และปีสี่ห้าเนี่ยราษฎรมีรายได้ประมาณ สี่หรือ ห้าพัน บาทต่อครัวเรือนเนี่ยครับ
อืมค่ะ
ย้อนไปประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะแต่ทีนี้ผมเอารายได้ปัจจุบันเลย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนคือเชียงใหม่เราอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่จน
โอ้ ค่ะ
ในสามหมู่บ้านนะครับเราอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่จน
อืม ค่ะ
ทีนี้ถามว่ารายได้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเก้าร้อยกว่าคนเนี่ยก็มาจากไหน คือส่วนหนึ่งก็คือเขาก็ทำมาหากินของเขาแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเขามีรายได้จากผ้าทอศิลปาชีพ
อืม
ก็คือเขามีพื้นฐานในการทอผ้าผ้ากะเหรี่ยงนะครับ
ค่ะ ๆ
แล้วทอผ้าเสร็จแล้วก็เป็นสมาชิกของศูนย์ศิลปาชีพนี่แหละก็จะทอเสร็จแล้วเขาก็จะไปขายปีที่แล้วนี้ได้ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทแต่เฉลี่ยทำมาตั้งแต่ปีสี่หกนะครับทำมาเฉลี่ยนี่ประมาณล้านกว่าบาท
อืม โอ
ต่อ้ปีในสามหย่อมบ้านเนี่ยแล้วก็จะมีรายได้คือเข้ามารับจ้างจากเรารับจ้างเจ้าหน้าที่ทางเกษตรว่างบ้างทำหน่วยงานราชการที่เข้ามาทำของป่าไม้บ้างปลูกป่าสร้างฝายทำนาขั้นบันไดอย่างเงี้ยทำแปลงเกษตรของเกษตรวังอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ครับแล้วก็บางคนเขาก็ได้ทักษะจากการที่เราทำเนี่ยอย่างสมมติมาแรกๆเนี่ยก็มีชาวบ้านมาช่วยทำเป็นช่างทำออกเหล็กตรงนั้นกลายเป็นว่าเป็นผู้รับเหมา
อ๋อ
คือในหมู่บ้านหนึ่งมันมีอยู่คนหนึ่งสมัยก่อนเมื่อปีสี่เจ็ดสี่แปดเขาเป็นลูกน้องหัวหน้าเข้ามาออกเหล็กคือมาช่วยสร้างบ้านทำไมปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นผู้รับเหมาระดับอำเภอโอ้โหแบบรายได้นี่เดือนหนึ่งนี่เป็นหลักแสนก็มี
อืม อืม
นะครับนี่คือถึงทักษะของเขาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เกษตรที่ได้ชัดเจนเนี่ยคือทำกาแฟ
ค่ะ
กาแฟเนี่ยก็คือปลูกในพื้นที่ตรงนี้ที่เขาหมุนเวียนกันเจ็ดแปลงเนี่ยเขาก็จะเลือกปลูกตรงที่แปลงที่สี่แปลงที่ห้าพอไม้มันเริ่มใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันทีนี้เฟสแรกนะผมคุยฟังเฟสแรก
ค่ะ ค่ะ ๆ
ทีนี้เฟสที่สองเนี่ยน่าสนใจ
อืม
อย่างท่านรอสิบเนี่ย
ค่ะ
ตัดครั้งแรกคือสืบสานรักษาคำว่าสืบสานรักษาในความหมายของผมในในโครงการบริของแบรนด์เนี่ยก็คือเรารักษา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบสี่ ไร่ ทีนี้ต่อยอดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพื้นที่โครงการได้คือชาวบ้านเขาสนใจในกิจกรรมและเขาก็อยากมาทำกิจกรรมกับทางโครงการ
อืม ค่ะ
ขยายไปเป็น สองหมื่นห้าพัน กับอีกสิบไร่
อืม
ก็คือสืบสานรักษาต่อยอดสร้างสุขปวงประชา
ค่ะ
เฟสสองนี่คือเป็นการต่อยอดและสร้างสุขปวงประชา
อืม
ทีนี้เฟสแรกได้ป่าคืน สองพัน ไร่
ค่ะ
เฟสที่สองเนี่ยพระเอกของเราเฟสที่สองเนี่ยอยู่ที่นาแลกป่า
อืม
ถามว่าทำไมผมเรียกว่านาแลกป่า
แลกป่า ค่ะ
สมัยก่อนนี่นาแลกป่าเราทำครั้งแรกเนี่ยทำเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
วัตถุประสงค์เนี่ยคือเราจะเอาพื้นที่เจ็ดแปลงจากชาวบ้านที่ทำไร่หมุนเวียนเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งคือให้เขาทำเกษตรอยู่กับที่ก็คือจากที่คุณจะไล่หมุนเวียนหมุนไปเรื่อยในเจ็ดแปลงเนี่ย
ค่ะ
ขอสักแปลงหนึ่งเนี่ยที่มันเหมาะสมที่จะทำนาขั้นบันไดเนี่ยเอามาแปลงหนึ่งแล้วเราจะปรับพื้นที่ตรงนั้นทำนาขั้นบันไดให้
อืม ค่ะ
เพราะผลผลิตจากนาขั้นบันไดเนี่ยกับพื้นไร่หมุนเวียนเนี่ยประมาณเกือบสี่เท่าเอาไงว่าสมมุติเราทำไร่หมุนเวียนเนี่ยห้าไร่เนี่ยไอ้สี่ไร่เนี่ยเท่ากับทำนาขั้นบันไดเนี่ยแค่ไร่เดียว
อืม ไร่เดียว อืม
หนึ่งคือประหยัดพื้นที่ขึ้น
ค่ะ
สองเขาก็จะได้ไม่ได้หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
อืม
สามไม่สนใจน่าสนใจคือผมเนี่ยทำมานะผมต้องในเมื่อผมทำนาให้หนึ่งแปลงนะ
ค่ะ
ผมจะขอป่าคืนมาหนึ่งแปลง
อ๋ ม
คือสมมติว่าชาวบ้านเนี่ยผมทำนาให้เขานะหนึ่งไร่ผมจะขอป่าไอ้ป่าที่เขาหมุนเวียนไปเจ็ดไร่ผมขอป่ามาสี่ไร่
ค่ะ อืม
เอาง่ายว่าสมมติ
แลกกัน ค่ะ
เขามีเจ็ดแปลง
อืม ค่ะ
หนึ่งแปลงผมให้เขาทำนาขั้นบันได
ค่ะ
หนึ่งแปลงผมขอคืนอีกหนึ่งแปลงทำพวกไม้ผลมีค่าทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะคืนไปเป็นป่าเขาก็จะไม่บุกรุกไม่เหมือนเขาจะมีรายได้จากไหนรายได้จากแปลง
อืมอา
ไม้ผลเศรษฐกิจของเรา
อืม อืม
คือโดยหลักของชาวบ้านเนี่ยเขาแค่มีข้าวพอกินเขาก็ happy แล้วเขามีรายได้นิดๆเดียวทีนี้ไอ้ตรงที่ผมทำมาเนี่ยนะผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ได้ป่าคืนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ไร่
อืม
ทำนาให้ชาวบ้านเนี่ยสามร้อยสี่สิบเจ็ดไร่
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบหกครัวเรือนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะตอบโจทย์คือพอผมทำโครงการนาแลกป่าทุกวันนี้ผมเรียกว่านาแลกไร่หมุนเวียนผมจะเอาไร่หมุนเวียนมาเป็นป่า
ค่ะ อืม
คือทุกวันเนี่ยชาวบ้านก็เลยสนใจอย่างล่าสุดเนี่ยสักสองสามเดือนนะผมไปประชุมอบตเนี่ยคือตำบลที่โครงการอยู่นี่เป็นตำบลโศกโขงมีประมาณสิบสองหมู่บ้านประมาณห้าหมู่บ้านเนี่ยอยากทำโครงการแบบเนี้ย
ค่ะ
คือเพื่อนผมอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนสิ่งแรกที่อยากจะทำคือต้องทำคอทชคอทชนี่มันจะมีคอทชจะมีเหมือนเรือเรือจะมีอยู่ห้าขบวนของพื้นที่ของผมเนี่ยจะอยู่ในขบวนที่สามเป็นพื้นที่ป่าสงวนแล้วก็ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งชั้นสองเองง่ายๆคืออย่างนี้ครับในเมื่อชาวบ้านบุกรุกสมมติว่าบุกรุกไปปุ๊บเสร็จแล้วก็สแกนพื้นที่ไหนที่ทำเป็นคอทชก็คือพื้นที่เขาบุกรุกน่ะเราก็เอาพื้นที่เขาบุกรุกเอามาเจรจากับชาวบ้านเอาถ้าชาวบ้านอยากทำนาแลกไร่หมุนเวียนนะต้องเคลียร์ให้หมดว่าคุณมีแปลงกี่แปลงเหมาะตรงนี้นะทำตรงนี้นะคุณมีน้ำถ้าคุณมีน้ำเราทำให้เสร็จแล้วไอ้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยขอมันเป็นป่าได้ไหม
อืม ค่ะ
เจ็ดแปลงเนี่ยเอามาป่าสักแปลงสองแปลงแล้วเป็นทำไม้ผลไม้อะไรสักแปลงสองแปลงถ้าอย่างเงี้ย
อืม
ชาวบ้านเนี่ยอยากทำแล้วมันก็จะเกิดความยั่งยืนโดยที่วันหนึ่งเขาอิ่มท้องเขามีรายได้เขามีข้าวกินเขาจะไม่ต้องไปถางไร่พอถางไร่เสร็จเขาต้องเผานะพอเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นไฟป่าที่มันมีปัญหาคือเราก็แก้ปัญหานี้แก้ได้ทั้งสามมิติเลยนะครับเรื่องปากท้องเรื่องไฟป่าเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนนี้จะบอกว่าการที่เขาเข้าไปบุกรุกแผ้วถางป่าเนี่ยเป็นเพราะว่ายังไม่ทราบถึงวิธีการทำการเกษตรที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
คือเขาทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาคือกะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะทำไร่หมุนเวียน
อืม ค่ะ
มาคืออย่างนี้นะครับกะเหรี่ยงนะเขาไม่มีพื้นที่ราบๆเหมือนอย่างเราที่จะทำนาทำอะไรเยอะเขาก็อยู่บนพื้นที่ภูเขาเขาก็จะถางทำไร่หมุนเวียนเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็เหมือนอย่างที่ทางผู้จัดว่าว่าเขายังไม่มี
ค่ะค่ะ อืม อืมๆค่ะ ยังไม่ทราบอืม
ความรู้ว่าถ้าเขาอยากได้ข้าวพอกินหรือว่าอะไรเนี่ยเขาควรที่จะทำยังไงเราก็ให้ทั้งนักวิชาการเกษตรสังคมการข้าวพัฒนาที่ดินเข้าไปคุยว่าแล้วมันก็มีงานวิจัยทางกรมข้าวบอกว่าถ้าเกิดเราทำนานี่นะเราจะได้ผลทีนี้พอชาวบ้านเขาไปทำตั้งแต่ปีห้าสี่ห้า
อืม ค่ะ ค่ะ
พอมันได้ผลเขาก็รู้ว่ามันได้ผลเขาก็เลยอยากทำมันก็เลยทำขยายจากที่เราแค่สืบสานรักษากลายมาเป็นทุกวันนี้เราต่อยอดสร้างสุขให้ราษฎรที่อยู่ในโครงการและข้างๆของพื้นที่สถานีของเรา
อืม ต่อยอด ค่ะ
ครับ
อืม
แต่นี่ถือว่าเป็นพระเอกของเฟสสองแล้วก็เป็นหัวหมูทะลวงฟันที่ว่า
อืม
สามารถเอาพื้นที่ป่าคืนเราไม่ต้องเอาปืนไปยึดไม่ต้องเอากฎหมายไปจับ
ค่ะ อืม
เอาแค่ชาวบ้านคุณมาคุยกันว่านี่นะมีพื้นที่อย่างนี้นะ
ให้ความรู้อืม ค่ะ
อยากได้อย่างนี้นะแล้วก็มีงานจะเราก็ดูแลให้ตรงนี้ให้อันนี้ happy ลด
อืม
conflict ด้วยไม่ใช่ไปแย่งป่าคืนชาวบ้านแล้วก็
อืม
เขาจะอยู่กันจนแบบไม่เอาพื้นที่ที่เขาให้เราเนี่ยเอากลับไปอีกแล้วเพราะว่ามัน happy ทุกฝ่าย
ก็มีรายได้อืม
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นสายพระเนตรอันยาวไกลนะคะ ที่พระพันปีหลวงเนี่ยทรงมองเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการพัฒนา ไม่อย่างนั้นเนี่ยตอนนี้แย่แน่เลยนะคะ ไม่มีป่าต้นน้ำ ป่าโดนบุกรุกทำลาย นอกจากพื้นป่าก็กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านแถวๆนั้นเนี่ยนะคะ ได้มีอาชีพทำ อย่างเมื่อสักครู่ที่หัวหน้าบอกว่ามีแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาก็เข้าไปดูแลในเรื่องของการฝึกอาชีพต่างๆด้วยใช่ไหมคะ ให้ความรู้ในเรื่องของอาชีพต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ชาวบ้านบริเวณนั้นเนี่ยก็มีความรู้ มีอาชีพ มีรายได้ แล้วความเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะของทั้งสามหมู่บ้าน ตรงนั้นจะครอบคลุมสามหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ความเป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องการอพยพย้ายถิ่น
โอ้
หรือว่าตอนนี้วัยรุ่นหลายๆคนก็อยากที่จะออกไปทำงานข้างนอก ไม่กลับมาดูแลภูมิลำเนาของตัวเองอะค่ะ ตรงนี้มีปัญหาตรงนี้ไหมคะ
คือถ้าเทียบจำนวนประชากรนะครับปัจจุบันที่ผมเก็บข้อมูลเอาห้าปีย้อนหลังเนี่ย
ค่ะ
มันมีเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับก็คือจากแปดร้อยห้าสิบคนมาเป็นเก้าร้อย ยี่สิบคน
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมีไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าไปปีห้าเจ็ดห้าแปดพอมีไฟฟ้าเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มมีการพัฒนาอย่างอื่นมีเรื่องซักผ้ามีแต่ก่อนที่เขาใช้ฟืนเนาะเขาจะตัดไม้ในป่ามาทำฟืนก็เริ่มมีการใช้แก๊สใช้อะไรเพราะว่าเขาเริ่มมีรายได้มีอะไรบ้างแล้วก็เด็กๆก็ได้ไปเรียนหนังสือจากที่แต่ก่อนไม่จบปริญญาตรี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
รอบนี้ก็มีรู้สึกว่ามีจบมาสักสองสามรายแล้วครับ
ได้มีการศึกษา ได้มีการนำเอาความรู้การศึกษาเข้าไปในชุมชนบริเวณนั้นด้วยนะคะ แล้วในเรื่องของการท่องเที่ยวอะคะ
เรื่องการท่องเที่ยวคือผมคุยกับทีมงานอะไรนะคือเราอยากให้มีแต่ว่าอยากให้มีเป็นท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์คือมาเรียนรู้การดำนาการปลูกพืช
ค่ะ อืม ค่ะ
ปลูกพืชไม่ใส่สารเคมีพักดูวิถีชีวิตชาวบ้านซึ่งก็ประมาณสามปีที่แล้วก็มีทางช่องห้าเขามาถ่ายทำ
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะทำตรงนี้ด้วยแต่ทีนี้ในความคิดของผมผมอยากให้คุยกับชาวบ้านแล้วก็อยากให้ชาวบ้านมาร่วมทำคือความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดจากชาวบ้านนี่มันจะยั่งยืนถ้ามันเกิดจากเจ้าหน้าที่อย่างไรเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ไม่อยู่มันก็หายไปคือมันจะอยู่ในแผนที่เราจะทำกันอยู่แล้วแต่มันก็มีมาเรื่อยๆครับเพราะว่าตรงของเราก็ถือว่าเป็นวิวดีถือว่าเป็นที่ประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของอมก๋อยที่พระพันปีหลวงได้มาเสด็จถึงสามครั้งทรงงานถึงสามครั้ง
อืม ค่ะ อืม อืม อื
ครับ
มค่ะ
อย่างที่ที่จัดบอกว่าด้วยสายพระเนตรที่เอาไปเนี่ยตรงอมก๋อยเนี่ยมันจะมีแม่น้ำแม่ตื่นในแม่น้ำแม่ตื่นเนี่ย มันจะไหลลงแม่น้ำปิง
ค่ะ
ในแม่น้ำที่จะไหลลงแม่น้ำแม่ตื่นนี่มันจะมีสองแม่น้ำคือแม่น้ำขุดในขุนอมแหกกับแม่น้ำแม่ต๋อม
ค่ะ
ฝนตกมาปุ๊บแม่น้ำแม่ต๋อมเนี่ยสีขุ่นมีแต่แบบคือถ้าพื้นที่ป่ามันโดนบุกรุกทำลายนะน้ำมันจะเป็นสีแดงแบบ
อืม ค่ะค่ะ อืม
ชัดเจนเลยแต่ฝั่งป่าที่โครงการที่รักษาไว้ลงมาปุ๊บเสร็จเนี่ยน้ำคนละสีเลยครับแสดงว่าป่าเราคนละอย่างคือมันสมบูรณ์กับอีกฝั่งหนึ่งมาก
ค่ะ อืม อืม
ครับถ้าโครงการไม่ไม่บ้างเนี่ยมันอาจจะแดงเหมือนกันก็ได้เข้าหาอาจจะถางเยอะขึ้นมาเลยก็ได้ครับ
อืม อืม ค่ะที่เห็นเป็นน้ำสีแดงๆนั่นน่ะก็หมายความว่ามันไม่มีรากไม้ไม่มีต้นไม้ปกคลุมดินแล้วก็ไม่มีการดูดซับน้ำก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำใช่ไหมคะ
ครับ ใช่มันคือเกิดการ
อืม
erosion นะครับคือฝนตกลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ในใบเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าอยู่ในลำต้นแล้วก็ลงลึกลงอยู่ในใต้ดินรากต้นไม้ดูดซับไว้เหมือนฟองน้ำขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
ส่วนที่เหลือพอเป็น surface runoff เนี่ยมันก็จะน้อยมากแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีต้นไม้คุมดินตกมาเท่าไหร่ปุ๊บมันก็ไปแค่นั้นนะครับเอาดินลงมาด้วยน้ำก็เลยเป็นคนละสีแล้วก็มีสารเคมีจากการทำเกษตรด้วยครับ
อืม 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 อืมค่ะแบบนี้จะเรียกว่าที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลเนี่ยเป็นสถานีต้นแบบเป็นสถานีตัวอย่างได้ไหมคะเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการเลี้ยงหมูแบบหลุมการปลูกผักอินทรีย์การปลูกคะน้าฮ่องกงฟักทองญี่ปุ่นหรือว่าพันไม้หลากหลายเลยอะค่ะ
ที่ผู้จัดพูดเนี่ยคือเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี
อืม
แต่ทีนี้เผอิญของเราอ่ะมันอยู่ไกลจากเชียงใหม่กว่าจะขนกว่าจะอะไรไปเนี่ยเรื่องการแพคเกจจิ้งการอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากแล้วก็มัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือความคุ้มทุนเนี่ยมันจะไม่คุ้มทุนแต่ว่าคือจะเป็นตัวอย่างในการปลูกพืชสารเคมี
อืม ค่ะ
ปลูกพืชตามหลักวิชาการ
อืม
เกษตร
ค่ะ
ที่ทางนักเกษตรทางวิชาการกรมวิชาการเกษตรมาทำนะครับหมูหลุมเนี่ยเราก็พยายามให้ชาวบ้านนะครับคือทุกคนทุกหมู่บ้านส่วนมากจะเลี้ยงหมู
อืม อืม
ถ้าเกิดไม่ใช่หมูหลุมเนี่ยเขาเขาเลี้ยงแบบชาวบ้านอะไรไปเนี่ยมันก็ทั้งมีส่งกลิ่นเหม็นบ้างแล้วก็หมูเนี่ยไม่อยู่ก็วิ่งไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดหมูหลุมเสร็จปุ๊บเราจะได้ทั้งปุ๋ยจากหมูหลุมนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่านอกจากที่สภาพความเป็นอยู่วิถีชีวิตของหมู่บ้านบริเวณนั้นเนี่ยจะดีขึ้นป่าต้นน้ำลำธารจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วเนี่ยยังมองไปเห็นถึงสุขภาพของบริเวณนั้นน่ะของคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นว่าน่าจะมีสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีอย่างนี้มีการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกันบ่อยไหมอะคะ
ไม่ครับคือในเมื่อมันชาวบ้านเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสารเคมีปลูกผักแบบอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่แล้วก็ส่วนมากจะอายุยืนนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อากาศก็ดีเนี่ยเนี่ยโอ้โหอากาศดีเหมือนเปิดแอร์เลยเนี่ย
ค่ะ อืม
ลมพัดตลอดนะครับ
ค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วก็หลายๆคนที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองต่างๆอะนะคะ ก็อยากที่จะได้ไปสัมผัสชีวิตแบบนั้นบ้างอะนะคะ ถึงการที่ไม่มีสารเคมีชีวิตที่ปลอดจากมลพิษต่างๆ ก็เรียกได้ว่าถ้าไม่มีโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลแห่งนี้แล้ว ก็จะไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงการพัฒนาต่างๆได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือมันจะบ่งบอกว่าคนอยู่กับป่าโดยที่พึ่งพิงป่า
อืม
ป่าก็พึ่งพิงคน
ค่ะ
คือถ้าไม่มีโครงการสถานีเกษตรที่สูงนี่นะ
อืม
ไอ้พื้นที่ไร่หมุนเวียนเนี่ยปีหนึ่งตอนเนี้ยประมาณที่ผมคูณดูไปนะถ้าคูณตามตัวเลขเนี่ยหกพันมันก็จะเป็นหมื่นสองหมื่นกว่าไร่แล้วก็จะหมุนเวียนหมุนไปเลยโดนตัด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 ไปแล้วก็ไอ้ป่าที่เราได้คืนมาเฟสแรกสองพันเฟสสองหนึ่งพันเจ็ดร้อยอะไรเกือบสี่พันไร่เนี่ยมันก็จะไม่มี
อืม อืม
คือถ้ามันเทียบมูลค่าทางการเงินคือตรงเนี้ยทางอากาศแล้วก็ชาวบ้านข้างล่างเนี่ยอย่างน้อยสี่หมู่บ้าน
ค่ะ
มาต่อน้ำประปาจากเบซินตาน้ำของโครงการของภูเขาของเรานะครับตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งตีมูลค่าเป็นลูกบาศก์อะไรเนี่ยมันก็เป็นตังเป็นหลายล้านนะครับเพราะว่าเขามีใช้ทั้งปีอ่ะในสามหมู่บ้านเป็นต่อประปาภูเขาของเขาลงไปใช้ในหมู่บ้านนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการบำบัดทุกข์นะคะ บำรุงสุขให้กับประชาชน แล้วก็พัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า ให้คนกับป่าเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืนนะคะ ไม่ทำลายซึ่งกันและกันค่ะ
คนอยู่ได้ป่าก็อยู่ได้ป่าอยู่ได้คนก็อยู่ได้
อืม
ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณวิทยาเติมต้นนะคะ หัวหน้าโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ดอยแบแล อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้มาพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หัวหน้าค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน